กราบสวัสดีครับพี่น้อง FC พ่อใจดีสู่ผู้สู่คนพี่น้อง นะครับ บ่ว่าสิเป็น ฝั่งไทยฝั่งลาวพี่น้องหรือว่าต่างประเทศนะครับเนาะบ่ว่ายุโรปบ่ว่าเอเชียพี่น้องนะครับเนาะ ก็ขอให้สบายดีสู่ผู้สู่คนพี่น้องความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้ก็อย่าให้มีพี่น้องนะครับเนาะ มื้อนี้ก็เป็นวันอาทิตย์พี่น้อง เช้าวันอาทิตย์ที่25พี่น้องนะครับเนาะ นะครับเช้า นะครับ วันอาทิตย์ที่25เด้อ มื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางพี่น้องนะครับ พาไปตามแนวทางของ เจ๊อ้อยพี่น้อง นะครับ เจ๊อ้อยก็ได้ปรับปรุงแก้ไข นะครับ เนาะ รถ พี่น้องงวดที่ผ่านมานะครับรถก็คือรถเข่าก็คือเข่าอ่ะพี่น้อง นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนไปได้เบิดพี่น้องนะครับเนาะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปได้หมด นะครับ ให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะ เวลาลงแนวทางถือตาถือใจพี่น้องบอนะครับเนาะคันถือตาถือใจพี่น้องกะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องบ่ถือตาถือใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าพี่น้องนะครับนำเพิ่งเรือเสือก็ต้องเพิ่งป่าพี่น้องนะครับเนาะ ให้ใจซึ่งกันและกันพี่น้องแนวทางมีเข่ามีหลุดปกติพี่น้องนะครับ พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของเจ๊อ้อยพี่น้องนะครับเนาะของลาวพัฒนาเจ๊อ้อยนะครับเนาะงวดนี้มี3ตัวมาฝากเด็ดๆพี่น้องนะครับให้พี่น้องพิจารณาเอานะครับเนาะเดี๋ยวไปใส่วันที่ก่อนพี่น้องใส่วันที่กันก่อนนะครับเนาะค่อยสิไปเบิ่งเพิ่นตัววิ่งตัวจับคู่พี่น้องให้พี่น้องได้ไปพิจารณากันนะครับว่าเพิ่นให้ตัวใดมานะครับ3คู่3หางเหมือนเดิมพี่น้องนะครับบ่หลายตัวบ่หลายคู่บ่หลายหางเด้อ วันที่26คือวันจันทร์พี่น้องนะครับเนาะ วันที่26คือวันจันทร์เด้อ ครับวันจันทร์เป็นมือของลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะ26พคเด้อพค นะครับพค25นะครับ68นะครับพค2568พี่น้อง ลาวพัฒนาของเจ๊อ้อยเด้อพี่น้องเด้อลาวพัฒนา นะครับลาวพัฒนาเด้อ นะครับนี่แหละพี่น้อง <laughs> ตัวที่มัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนแปลงคือพัฒนาเนี่ยพี่น้องลาวเขาพัฒนาแล้วพี่น้องเฮาต้องตามให้ทันเขา เนาะพี่น้องเนาะเฮาอย่าจมปักอยู่หม่องเก่าพี่น้อง นะครับพยายามเบิ่งพี่น้อง นะครับเนาะ นะครับ นะครับพยายามเบิ่งพยายามติดตามพยายามสังเกต หยังสังเกตทุกสิ่งทุกอย่างเวลาแนวทางเขาออกพี่น้อง แนวทางลาวพัฒนาออกแนวทางเพิ่น เดินจังไดไปจังไดพี่น้องเก้านี่รู้สึกว่าสิหางวดเต็มๆเลยพี่น้องบ่เคยหนีบ่เคยไปจักเทื่อพี่น้อง นะครับบ่เคยหนีบ่เคยไปจักเทื่อมีแต่เก่าหน้าเก่าหลังหลักหน่วยหลักสิบหลักสิบหลักหน่วยอยู่นั่นล่ะพี่น้อง ซับ ไปซับมาซับมาซับไปโอ้ สุดยอดอยู่ดอกพี่น้องนะครับเนาะ นะครับเพิ่นก็เก่งอีหลีสมกับเพิ่นพัฒนาอีหลีนะพี่น้องสมกับชื่อลาวพัฒนาพี่น้องนะครับเนาะให้พี่น้องก็พิจารณาเอานะครับมาเบิ่งของเจ๊อ้อยวิ่งบนล่างพี่น้องนะครับเนาะวิ่งบนล่าง วันนี้เพิ่นมี3ตัวให้พร้อมเด้อ พี่น้อง เพิ่นก็หลุดมา2งวดแล้วเด้ พี่น้อง เพิ่นสิแก้ไขให้พี่ให้น้อง แบบใดพี่น้องเพิ่นว่าเอา3ตัวไปเลย พี่น้อง เอาทั้งทุนทั้งกำไรเลยพี่น้อง นะครับ3ตัว ของเจ๊อ้อยเพิ่นฟันมาให้เนาะ นะครับฟันมาให้ตัวใดให้พี่น้องพิจารณาเอาเบิ่งเอาแล้วพี่น้องนะครับแนวทางมีเขามีหลุดได้ บ่มีผู้ใดสามารถรู้ได้ดอกว่าตัวใดสิออกแท้แน่นอนบ่มีพี่น้องเนาะ วิ่งบนล่างเนาะพี่น้องเนาะของเจ๊อ้อยวิ่งบนล่าง6เม็ดเดียวเด้อ6นะครับ6เม็ดเดียวแขนๆได้พี่น้องนะครับเนาะ แนวทางของเพิ่นวิ่งมาแบบนี้ก็ต้องไปแบบนี้แหละพี่น้องนะครับ6เม็ดเดียวในการจับคู่ของเพิ่นให้3คู่3หางพี่น้องบ่ให้หลายคู่หลายหาง คันมันสิเข้ามันก็เข้าคันมันสิถือมันก็ถือ นะครับ เอาแต่ตัวเด็ดๆกันเอาแต่ตัวหนามาที่สุดพี่น้อง นะครับ เลือกสรร คัดหา เอาแต่ตัว หนามาพี่น้องเอามาฝากพี่ตอนน้องนะครับ แล้วแต่พี่แต่น้องสิพิจารณาชอบก็จัดขัดก็ผ่านพี่น้องนะครับเดี๋ยวพ่อใจดีสิพาไปเบิ่งเจ๊อ้อยจับคู่เนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจับคู่หยังให้นะครับ เอาไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะการจับคู่ของเพิ่นถือตาถือใจพี่น้องบ่เนาะนะครับ6 1 6 3 6 4พี่น้อง นะครับนี่คือแนวทางของเจ๊อ้อยจับคู่ให้พี่น้องเป็นที่เรียบร้อย อยู่กับพี่กับน้องสิตัดสินใจนะครับ ชอบหรือไม่ชอบ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อ พี่น้อง มาเบิ่งชุด3ตัวพี่น้องชุด3ตัวของเจ๊อ้อยเนาะ ชุด3ตัว ชุด3ตัวพี่น้อง นะครับ ชุด3ตัว ชุด3ตัวนะครับ ของเจ๊อ้อยนะครับเนาะ พี่น้องสิมักหรือบ่มัก ขึ้นอยู่กับพี่กับน้องกันแล้วกัน นะครับชุด3ตัวเด้อ1 6 4นะครับ3 6 4นะครับพี่น้องมักชุดใดก็ตัดเล่นได้เด้อนะครับเจ๊อ้อยบอกว่าตัดเล่นได้ นะครับ หน้ามา หน้ารุ่น หน้าร่องพี่น้อง นะครับ ตัดเด่นได้เด้อพี่น้องเด้อวันที่26พฤศจิกายน2568ลาวพัฒนาเจ๊อ้อยพี่น้องวิ่งบนล่าง6เม็ดเดียวแขนพี่น้อง จับคู่ให้6 1 6 3 6 4พี่น้อง ชุด3ตัว1 6 4พี่น้อง นะครับ แล้วก็3 6 4พี่น้องนะครับ อย่างไรก็ฝากไว้นั่นกันแล้วกันพี่น้องชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องขอให้พี่น้องโชคดีมีชัยลำด้วยสุภูสุคนสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ